หวานปกตินะคะ อันนี้ชานมหวานปกตินะคะ ต้องเขย่าก่อนทานค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่สวย เปิดเผยเลยนะคะ ได้ค่ะ อันนี้เปิดเผยนะคะ เปิดเผย เปิดเผยนะคะ อันนี้ สวัสดีค่ะ แข็งไม่แข็งคะ
ชาเขียวหก
ชาเขียวหกถุง ไม่แข็ง ขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ อันนี้ชาเขียวนะคะ หวานปกตินะคะ อันนี้ชาเขียวหวานปกตินะคะ พระอาจารย์ อันนี้ขายดีจะไม่มีเวลาเช็ดร้านนะคะ เดี๋ยวช่องจะสงสัยว่าทำไมเลอะจัง ถ้าวันไหนเลอะก็ปรากฏว่าวันนั้นขายดี
ป้าเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับ
เอ่อ ตีห้าก็เริ่มขายกันแล้วค่ะ
ขายถึงกี่โมงครับป้า
สิบเอ็ดโมงก็เก็บแล้วค่ะ สองสามสี่ห้า อันนี้จะเป็น refill นะคะ หกถุง ที่หกไปไม่อร่อยนะคะ ที่หกไปไม่อร่อย เวลาจะทานเขย่าก่อนนะคะ โอ้โอ้ยมาเดี๋ยวมาเร็วๆมาเข้ามาเข้ามาเร็ว มีผู้ช่วยมาแล้ว จัดจัดใส่ถุงให้คุณแม่สักหกถุงนะคะลูก
อันไหนคะ
หกถุงค่ะลูกหกถุงค่ะ เรียงสวยๆนะคะหนู เดี๋ยวส่งไปประกวดนะคะ
ชาเขียวใช่ไหมคะ
เย็ดเย็ดเย็ดค่ะ หกถุงค่ะ เอาอะไรคะ ใครมาก่อนคะ